ตอนนี้ตอนนี้ได้ลองใส่ท่อขนาด เล็กไปทั้งหมด ยี่สิบสอง อันนะคะ แล้วเดี๋ยวจะลองทำการตัดดู เครื่องรุ่นนี้เป็นเครื่องรุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลนะคะ เพราะฉะนั้นจะใส่ความโตรวมกันแล้วเนี่ยน่าจะอยู่ที่ความโตของท่อประมาณ เอ่อ สี่นิ้วอะนะคะ ตอนนี้ทำการตัดนะคะ จะดูว่าใช้ระยะเวลาประมาณเท่าไหร่
ล็อกให้แน่นนี้
เดี๋ยวต้องขอล็อก ล็อกให้แน่นนิดนึงนะคะ เพราะว่า เพราะว่ามันค่อนข้างมีหลายตัว
ได้ ถ้าล็อกไม่แน่นจะตัดไม่ได้นะ
เอ่อ ถ้า ถ้า ถ้าเราล็อกไม่แน่นมันจะตัดไม่ได้นะคะ ต้องล็อกแน่น
โค้งบาง
เพราะว่าท่อมันบางมากอะค่ะ
เนี่ย
แน่นมากก็บีบใช่ไหมพี่ทอง
ดี
บี้หมดแล้ว ท่อมันบาง
ท่อเนื่องจากท่อบางมากๆเลยอะนะคะ ก็เลยทำให้การตัดครั้งนี้ไม่สำเร็จอะนะคะพี่ เพราะว่าถ้าเรารัดแน่นไปกว่านี้ตัวท่อเนี่ย สังเกต เดี๋ยวจะถ่าย เดี๋ยวจะถ่าย ถ่ายภาพนิ่งท่อไปให้ดูนะคะ ว่า ขนาดรัดแน่นแล้ว มันบี้ แล้วตัดไม่ได้นะคะ